ทามอย่าสั่น
ไอ้เหี้ยเอ้ยถุงเทียนหยดหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงไหนอ่ะ
แล้วมึงจะสั่นทำไมวะทาม
มึงเป่าก่อนให้มันไปโดนอันนั้น เขย่าดิเขย่าให้มันติดกันดิ
เออ เออนั่นดิ
ไอ้เหี้ยไฟมันแรงอ่ะมึงดูดิ
มึงอะมือสั่นกันมานี่กูทำให้ ทำไมเราต้องทำด้วย
เฮ้ยยังตกเหรอ
แล้วเราต้องถ่ายไหมเนี่ย
โอ้กูโดน โอ้ มือสั่นดีมาก โอ้ยเป็นไรวะเนี่ย
โอ้ย
ไปขอก่อนไปขอก่อน
โอ้ยเหี้ยดีใจอะสะพายวันเกิดแฟนกูเว้ย ไอ้นุ๊กเป็นไร ไอ้แดกแดกโอ้ย
เอาไปนี่ไป
ให้ไม้ถ่ายให้หน่อยดีจะขึ้นเรียน
อยู่ไหนอ่ะ
จะขึ้นไปเรียน
ไอ้นุ้งอยู่ไหน
ไม่เอาอ่ะไอ้ดีถ่ายหน่อยกูไม่แบบเป็นตากล้องอ่ะ
ไอ้นุ้งอยู่ไหนอ่ะ
มือสั่นนะ กูสั่น ไม่ต้องเรียนหรอก
ไอ้ยี่เฟกูเนี่ย
โอ้ยดับ
มีเรื่อง
มีเรื่องราวมากมาย ที่ ความมูนับร้อยพัน ที่ต้องการเตือนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
ไม่ดับอ่ะ
มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
ถ่ายกูก่อน
เธอและฉัน
ถ่ายกูบ้าง
จับมือเคียงกันนะจากนี้
ที่
ของเรานั้นเคยมี เธอมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้
ขอเวลาก่อนอาจารย์